สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคน ออกนอกบ้านแต่เช้าเลยจ้ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่6โอ้ยวันที่8จ้ะ วันที่8เดือนมกราคม 2567เนาะพี่น้องค่ะ เดือนมกราก็ยังจะอยู่ในฤดูหนาวของ ประเทศอังกฤษอยู่ค่ะตอนเช้าก็อยู่ประมาณ2องศานะคะวันนี้2องศา แต่ไม่เป็นน้ำแข็งก็โอเคแล้วค่ะ คือสตาร์ทรถแล้วก็ไปได้เลย ไม่ต้องรอให้น้ำแข็งละลาย ประมาณ2องศาแล้วก็บ่ายๆก็จะขึ้นมาประมาณ 4-5 องศาประมาณโดยประมาณนะพี่น้องคะ วันนี้ทรายจะไปอันนั้นจ้ะ แต่เช้าเลยมีนัด 8:40 ออกไปพร้อมลูกสาวลูกสาววิ่งไปแล้ว <laughs> ทรายจะ ขับรถไปมีนัดไปเจาะเลือด เพราะว่าเดินไปไม่ได้เพราะว่ามันจะถึงอันนั้นแล้วจ้ะจะถึงเวลานัดแล้ว มันเป็นนัดแต่เช้า ที่อันนั้น ที่ surgery หรือเขาเรียกว่า ด็อกเตอร์ก็คืออนามัย บ้านเราก็คืออนามัยขนาดใหญ่แล้วพี่น้องคะต้องไปขับรถไปเพราะว่า ถ้าเดินต้องใช้เวลาเดินประมาณเกือบ10นาที คือต้องไปก่อน หน้านี้นะจ๊ะแต่ว่าตอนเช้านี่ทรายยุ่งมากๆเลยก็คือไปก่อนไม่ได้ ก็ ต้องทำอาหาร แต่งห่อข้าวให้คุณลูก ไปโรงเรียนก่อนอีสันถึงจะ ขับรถรีบไปสนะจ้ะพี่น้องคะรีบขับรถไป ถ้าขับรถมันก็ไม่นานจ้ะ ไม่ถึง5นาทีหรอกขับรถนั่นนะจ้ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะมีที่จอดไหม เพราะว่าเป็นเวลาที่เขามาส่งลูกพอดีนะพี่น้อง เขามารับมาส่งลูกพอดี มาส่งลูกไม่ใช่มารับลูกส่งลูกไปโรงเรียน ขอให้มีที่จอดเด้อ <laughs> เนาะของทรายก็ไม่มีวิดีโออะไรค่ะช่วงนี้ ก็เรื่อยๆเนาะพี่น้องค่ะ คุณย่าก็ อาการก็โอเคอยู่จ้าหมายถึงว่า ไม่ได้ว่าเป็นหายเนี่ยนะจ๊ะมันไม่ได้หายง่ายๆหรอกผู้เฒ่าเนี่ยนะพี่น้องแต่ว่า ก็คือดีขึ้นนิดหน่อยเพื่อนว่านะพี่น้อง นี่ก็คือ เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ รีบได้นี่พี่น้อง <laughs> แต่ก็อยากทำวิดีโอด้วยเพราะว่าไม่มีวิดีโอช่วงนี้ นี่จะเป็นที่จอดรถแบบว่า มันมีให้ไม่เกินกี่ชั่วโมง แต่ว่าทรายมาแป๊บเดียวไม่เป็นไรนะจ๊ะ คนมารับมาส่งลูก คนมาเมืองนี้เขาก็จะมาจอดที่นี่ โอเคอยู่ เหลือที่จอดเยอะอยู่ เราจะไปจอดฝั่งนี้ ก็รีบไปพี่น้องเอ้ย ดีกว่า ถอยเข้ามันจะออกง่ายจ้ะ หมายถึงถ้ามันมีที่นะ ปกติแล้วทรายก็ไม่ถนัดเรื่องถอยนะจ้ะพี่น้อง <laughs> ทรายไม่ถนัดเรื่องถอยเข้า แต่ว่าอันนี้มันเหลือที่กว้างเยอะอยู่ ก็เลยถอยเข้าได้ ไปทีนี้ อีก 2 นาทีต้องวิ่งไปพอดีเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวทรายจะมาเล่าสู่ฟังเนาะ ไป ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไป นี่ใกล้ๆ เอง เดินไป
วันนี้ทรายนัดเจาะเลือดตามเคยค่ะพี่น้อง ผลเจาะเลือดครั้งที่แล้วเนาะ คือเม็ดเลือดขาวต่ำนิดนึง เขาก็เลยมาประมาณ 8 อาทิตย์ 2 เดือนแล้วมาคอนเฟิร์มอีกทีนึงเนาะค่ะ ว่าผลจะเป็นยังไงบ้างเนาะพี่น้องจ้า เสร็จแล้วทรายก็จะพาทุกคนกลับไปซื้อของจ้ะ แถวๆ นี้เนาะค่ะ มันจะเป็นเขตแถวอีกโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งเป็นชุมชนที่แบบว่าวุ่นวายพี่น้อง เพราะว่าคนมารับมาส่งลูกเยอะมาก ช่วงนี้ประมาณ 9 โมงแล้วเนาะค่ะ ทรายเจาะเลือดเสร็จก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะส่งลูกเสร็จก็จะกลับบ้านกัน ทรายก็จะพาทุกคนกลับไปบ้านไปเปลี่ยนเอาเสื้อตัวใหม่ หมายถึงเสื้อคลุมตัวใหม่ ตัวนี้เสื้อมันใหญ่ไป วันนี้อากาศแบบว่าพอออกนอกบ้านเดินเดินหน่อยไม่ได้หนาวมากนะคะ นั่นนะจ้าพี่น้อง ก็เลยจะไปเปลี่ยนเสื้อคลุม แล้วก็จะไปซื้อของต่อ ภารกิจวันนี้ไปซื้อของที่ห้างเนาะค่ะ ซึ่งทรายจะซื้อของเข้าบ้านสัปดาห์ละหนึ่งครั้งที่เป็นแบบว่าซื้อเยอะๆ เนาะค่ะ ซึ่งในห้างก็จะมีทุกอย่าง ตั้งแต่พวกข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน พวกสบู่ ยาสีฟัน ผงซักผ้า แล้วก็อาหารการกินอะไรทั้ง มีทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตามถนนหนทางไปให้ดูเรื่อยๆ เนาะค่ะ เส้นนี้ก็จะแบบนี้แหละจ้า ถ้ามีรถจอดอยู่เราก็ต้องจอดให้รถอีกฝั่งหนึ่งมาก่อนเนาะพี่น้อง เป็นแบบนี้ถนนที่อังกฤษเนาะ ส่วนใหญ่แล้วแคบมาก ไม่ค่อยโมเดิร์นเท่าถนนแถวบ้านเราจ้ะ ตอนนี้กลับออกจากบ้านแล้วจะไปเส้นตรงที่ห้างเนาะพี่น้อง ห้างที่เมืองที่ทรายอยู่ที่เป็นขายอาหารก็จะมีอยู่ประมาณห้างใหญ่ๆ ประมาณสามห้าง นอกนั้นก็จะเป็นห้างเล็กๆ อีกสองสามห้างเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นมอริสัน มอริสันนี้ทรายจะเป็นห้างประจำแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะไปที่อัลดี้อีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ คนก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะพี่น้องประมาณนี้แหละ เวลาเราขับรถนี้ในนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าเวลาคนเดินบางครั้งเนาะพี่น้องไม่ดูนะเดินข้ามไปเลยถึงตรงที่ข้ามถนน ของเขาทางม้าลายให้คนข้ามเขาก็จะเดินข้ามไปเลยแต่นี่โอเคอยู่เราต้องค่อยๆขับนะจ๊ะ นี่เราต้องจอดให้คน เดินข้ามถ้ายกมือแพ่แว่ก็คือ thank you นะคะยกมือขึ้นมา thank you เราก็เหมือนกันเหมือนเวลารถให้เราผ่านเหมือนกันเราก็ยกมือ thank you ขอบคุณนะพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้เหมือนทักทายบ้านเราอาจจะ ก้มหัวผงกหัวนิดนึงขอบคุณแต่อันนี้เขาจะยกมือเนาะพี่น้องยกมือขึ้น thank you แต่ก็จะไปหาที่จอดวันนี้คุณย่าไม่ได้มาด้วยก็จะไม่ได้จอดตรงที่ ผู้พิการ ตรงที่ผู้พิการมันจะจอดง่ายมันกว้างนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวหาที่จอดก่อนใจจะต้องเล็งหาที่ ที่รถไม่เยอะจ้ะ <laughs> มีความเสี่ยงน้อยนี่แถวๆนี้ทางด้านซ้ายมือใจก็จะ เดินหน้าไปแล้วก็จะถอยหลังพี่น้องเพราะว่าถ้าถอยหลังแล้วมันจะออกง่ายหมายถึงว่าเอาหน้ารถพร้อมที่จะออกนะจ๊ะนะ ได้แล้วใส่เสื้อตัวนี้พอดีพอดีไม่ได้หนาวมากพี่น้องเดี๋ยวพาไปในห้างคุณย่าสั่งอาหารหลายอย่างพี่น้องใส่จะให้ดูว่าเพิ่น ชอบทานอะไร เนาะ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่นสั่งอาทิตย์นี้ก็คือจะเป็นพายเหมือนบ้านเราถ้าทรายสมัยก่อนก็จะเป็นพายสับปะรดที่ทรายชอบกินแต่อันนี้มันจะเป็นพายสเต็กหมายถึงว่าเนื้อสเต็กข้างในเนาะพี่น้องแล้วก็เป็น อันนั้นหุ้ม เป็นแป้งหุ้ม2ชิ้น99บาทไม่แพงค่ะที่ห้างนี้เนาะไม่แพงเราสามารถแช่แข็งได้ถ้าเรากินไม่หมดคุณย่าก็จะกินกับไมเคิลละคนละชิ้นโดยที่เราต้องไปเข้า ในเตาอบก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวทรายจะพาไปดูแผนกที่มีของเอเชียของบ้านเราเยอะเลยอันนี้จะเป็นซอสหอยนางรมขวดละประมาณ105บาทถ้าทรายไม่ได้ไปร้านไทยทรายก็ซื้ออยู่นี่จ้ะก็จะเป็นนั่นก็คือน้ำปลาขวดละประมาณ106บาทแต่วันนี้ไม่ได้เอาน้ำปลาเนาะค่ะเอาเฉพาะ สิ่งที่จำเป็นถ้าซื้อเยอะๆก็จะไปร้านไทยเราอันนี้ก็จะเป็นมาม่า61บาทหมายถึงว่ามาม่าเกาหลีแบบเผ็ดเนาะซองละ61บาทพอซื้ออยู่ซื้อไปไว้กินค่ะ เวลาเราอยากกินเผ็ดๆก็จะมีข้าว ประมาณ208บาทกระสอบหนึ่ง5กิโลอันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะพี่น้องทานได้โอเคอยู่ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกะทิกระป๋อง51บาทแต่ว่าทรายนิยมใช้ กะทิรส กะทิอร่อยดีบ้านเรานะจ๊ะแต่นี่ถ่ายให้ดูเวลาฉุกเฉินเราสามารถซื้อที่นี่ได้ มันไม่แพงมากนะคะขนมถุงอันนี้ขนม เก็บกุ้งอันนี้ก็ทานอร่อยค่ะเอาไปทานเล่น เนาะค่ะพี่น้องเขามีมาม่าด้วยนะมาม่า แต่ว่าจะเป็นรส ถุงละ 52 บาท รสอะไรไม่รู้ ทรายเคยซื้อไปกิน ทรายไม่ชอบนะ ทรายชอบรสเหมือนบ้านเราต้มยำกุ้งหรืออะไรอย่างนี้เนาะ อันนั้นจะเป็นซอสซีอิ๊วขาวค่ะ ขวดละ 66 ซีอิ๊วขาวเนาะ ถ้าไม่มีช้อยเราก็ซื้อที่นี่ น้ำจิ้มไก่ก็ 121 บาท ประมาณนี้จ้ะ หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ไปในลีดก็มาหาซื้อในนี้ มีพอได้กินอยู่เนาะพี่น้องจ้า ทีนี้ทรายจะพาดูการ์ดจ้ะ การ์ดคุณย่าฝากซื้อให้หลานสาวเพิ่นน่ะนะค่ะ หลานสาวนี่ 77 นะคะ หมายถึงว่าพี่น้องไมเคิลนั่นแหละจ้ะเนาะ เขาจะให้การ์ดอวยพรวันเกิด มันจะมีการ์ดสำหรับผู้ชายก็สำหรับ him เนาะ ผู้หญิงสำหรับ her อะไรก็ดูไป ผู้หญิงก็จะเป็นทั้งแม่ ทั้งลูกสาว ทั้งหลานสาว ทั้งย่ายายอะไรที่เป็นผู้หญิงน่ะแหมพี่น้อง นั่นแหละ เพิ่นจะให้ niece เพิ่น NIECE คือหลานสาวเนาะ แต่ในห้างนี้มันไม่มีการ์ดสวย ทรายดูแล้วมันเหมือนมีแต่ของเด็กๆ นะจ๊ะเนาะ อันนี้เพิ่นอายุ 77 แล้ว ก็เลยจะไปซื้ออีกร้านอื่นดีกว่าจ้ะเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วละร้านนี้ เดี๋ยวไปร้านที่แบบว่าเป็นขายการ์ดโดยเฉพาะนะคะ นี่เห็นไหม วันเกิดสำหรับผู้หญิงอะนะจ๊ะ แล้วก็จะมีภรรยา มีแม่ มีลูกสาว มีสะใภ้ หลานสาวอะไรก็ว่าไปที่เป็นผู้หญิงอะนะจ๊ะพี่น้อง มีให้เลือกเยอะ เพราะว่ามันเป็นร้านขายการ์ดโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานปาร์ตี้นะพี่น้อง อันนี้เห็นไหม เกี่ยวกับหลานสาวมีเยอะเลยพี่น้อง คุณย่าเขาจะเลือกดีๆ นะ เวลาเขามาเลือกเองเขาก็จะอ่านในข้างในอันไหนมีความหมายดีๆ อะไรอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ แต่ทรายก็คือชอบแบบให้มันเข้ากับอายุ คืออันนี้ก็จะเป็น 77 แล้วก็จะดูแบบต้องเอาดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย แล้วก็มีความหมาย แล้วก็ดูเรียบๆ ประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋า กำลังเลือกดูอยู่ ไม่รู้ <laughs> อ่านนิดๆ หน่อยๆ เนาะ ทรายไม่ชอบให้เขียนเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าคุณย่านี่ชอบเขียนเยอะๆ เนาะ แต่แล้วแต่คนชอบจ้ะพี่น้อง นี่ตัวนี้สวยสุด แล้วก็เรียบหรู ทรายชอบแบบนี้ แล้วก็เขียนไม่เยอะ 99p ก็ประมาณ 42 บาทเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันจะมีหลายแบบ แล้วก็เราก็จะหยิบเอาซอง มันจะมีซองอยู่ด้านหลังเลย เวลาเราไปจ่ายตังค์เราก็ต้องหยิบคู่กับซองมันไปจ้ะ บางอย่างมันก็จะจัดซองคู่มาเลยนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้แพงกว่า อันนี้ 100 อันนี้ 1.29p ก็ประมาณ 60 บาท พี่น้องจ๋า ถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วของเบื่อที่สุดก็คือการเก็บเข้าเก็บออกเนาะ แล้วก็เก็บเข้าสต็อกได้บานเข้าตู้เย็น เอาใส่ให้ดูอันนึงจ้ะ เพื่อนน้องใหม่ น้องที่ชื่อใหม่นะจ้ะ นะพี่น้อง เดี๋ยวใส่เขียนชื่อช่องน้องไว้ให้ด้วย เผื่อใครสนใจในการเก็บเห็ดของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดทำสวน แม่บ้านสวนผักอิงแลนด์น่ะนะจ้ะพี่น้อง บอกไส้บอกเพิ่นเปิดช่องนานแล้วล่ะ หมายถึงว่าเผื่อใครยังไม่ได้เจอเนาะ น้องใหม่นี่ชอบเก็บเห็ด ถ้าใส่ว่างๆก็ไปนำแน่เลยนะจ๊ะ เพิ่นจะไปเก็บเบิ่ง เห็ดนางฟ้านางลมที่เกิดเองตามธรรมชาติพี่น้องเบิ่ง เจ้าก็เบิ่ง ใส่จะเอาไปให้จอยจ้ะ ให้จอยทำอาหาร ใหม่เพิ่นเอามาฝากอะนะ จอยเอาไป อะไรล่ะเขาเรียก ต้มยำอะไรพวกนี้เนาะพี่น้อง นี่ แล้วก็เห็ดอันนี้ เห็ดหูหนูจ้ะ เห็ดหูหนูนี่ น้องเพิ่นก็ไปเก็บมา ล้างทำความสะอาดแล้วเพิ่นว่าเนาะ ถ้าตากนี่จะอร่อยเนาะพี่น้อง อร่อยกว่าแช่แข็ง จอยว่าใส่ก็จะเอาตากไว้ให้มันแห้ง เอาไว้แกงใส่หน่อไม้ เอาไว้ใส่แกงจืดก็ได้จ้ะ นี่เห็ดหูหนูเยอะมากเลย แล้วก็มีไก่จ้ะ <laughs> ไก่ป่านะคะ นั่นพี่น้องคะ เพิ่นเอามาฝากว่าเอาไปฝากพี่จอย เพราะพี่จอยชอบกินไก่ป่า อันนี้คือยังไม่ถอนขนนะพี่น้อง เพราะว่าแบบสดๆ เอามาจากฟาร์มเลย เขาเอามาฝากกันนะ เพิ่นว่า แล้วก็จะเอาไปให้จอยจ้ะ แต่เอาไว้แต่อันนี้ละนิดหน่อย เห็ดหูหนูนี่นิดนึงเนาะพี่น้อง ไป วันนี้ก็เท่านี้แหละจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอทรายหน่อยด้วยจ้ะเด้อ ภารกิจก็ครึ่งวันนะนี่ คุณย่ายังไม่ลงมากินข้าวเลย เดี๋ยวก็จะจัดการกินข้าวกับคุณย่า แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็ลูกเนาะพี่น้องเลิกโรงเรียน นั่นแหละจ้ะ ภารกิจวันนี้ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ บาย